คะคนเก่ง
ตัวเองจับตรงนี้ จับอย่าให้ลูกนี่กดตรงนี้ด้วยนะ แต่อย่าให้ลูกสะบัดนั่น
อ้าวเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยเก่งมากเลย
โอ้ไม่เจ็บนะเออไม่เจ็บนะน้องปริ๊นซ์นะ
เด็ก จะร้องตอนที่ดันยาเข้าไปทุกคนเลย
โอ้
ยามันจะเข็ด
โอ้ไม่เจ็บนะน้องปริ๊นซ์นะ
ไม่เจ็บแล้ว
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะคนเก่ง
เออไม่เจ็บเลยนะเอาเลยเสร็จแล้วเหรอ
โอ้
เออเสร็จแล้วเหรอเออเสร็จแล้วเหรอ
สุดหล่อ
ฮะ
เหรอ เสร็จแล้วเหรอ
จ๊ะ
สุดหล่อเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออ เสร็จแล้วเหรอเหรอเอ
มองหน้าเจ้าจีนละ
เสร็จแล้วสุดหล่อ
อ ละ เสร็จแล้วเหรอละเออ
อันนั้นพี่แกะแล้วไม่เป็นไร
ละ อู
เอาได้ใช่ไหม
นะเออ
อืม
อูไม่เป็นไรเนาะเนาะเนาะ
อื
เออ
ม
นะ
หาพ่อไหมอะลูก
อะไรเออ
โอ้
หืม
เอ้า
นะเออละ
ตะ วันนี้โดนหนึ่งขา นี่อีกหนึ่งขา
โอ้สองขาเลย
เดินสองขา
ละ สองขาเลยอ่ะ
น้ำตาไหลแล้ว
ลูก